สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อันโทนี่แฮปปี้ได้เรียนรู้จากโรนัลโดทุกวันนะ โดยตอนนี้อันโทนี่ตัวรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เผยมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้เรียนรู้จากทางคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์เพื่อนร่วมทีมในทุกวันกับสโมสรในครั้งนี้ โดยแข้งทีมชาติบราซิลเปิดตัวอย่างน่าประทับใจด้วยการทำประตูทันทีในเกมที่ทีมเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป สามต่อหนึ่ง ซึ่งทางอันโทนี่เองก็ยกย่องโรนัลโดว่าเป็นคนที่มีแนวคิดที่ไม่ธรรมดา และก็แฮปปี้ที่ได้เรียนรู้จากสุดยอดแข้งของโลกรายนี้ ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมนะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามทีผู้เล่นทุกคนนั้นมีความสามารถอย่างสูง แอนโทนีได้กล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสร โดยคำพูดของเขาไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ คริสเตียโน่เนี่ยคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลก ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันผมได้เรียนรู้จากเขามากมายเลยนะ เขามีแนวความคิดที่ไม่ธรรมดา และทุกครั้งที่ผมได้คุยกับเขา ผมได้อะไรมากมาย ผมมั่นใจว่าเรานั้นมีแนวรุกที่แข็งแกร่ง และก็มีแนวโน้มที่ดีสำหรับอนาคต เมื่อถูกถามถึงสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ทางอันโทนี่นั้น พูดถึงเรื่องนี้นะว่าตนเองจะมองหาความบันเทิงสำหรับแฟนๆอยู่เสมอผมทำแบบนี้มาโดยตลอดนะ ไม่ใช่แค่นี่กับแต่กับทุกทีมที่ผมเคยเล่นให้ ผมทำมันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ผมทำมันอยู่เสมอ มันเป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะของผมเลย ผมกำลังประสบกับตัวเอง และก็ทำความคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆที่นี่ ความบันเทิงเป็นสิ่งที่ผมชอบมาโดยตลอด และมันจะทำมันต่อไปในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ขอให้แอนโทนีคนนี้ลุยต่อไป เอาชัยชนะมาให้กับทางผีแดงของเราให้จงได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฉบอร์ดผีบล็อกโอกาสในการคว้าเดสเองนะ โดยทางจอห์นเมอร์โชนะฮะผู้อำนวยการการกีฬาของแมนยูตกเป็นข่าวนะว่าได้บล็อกโอกาสคว้าตัวเซจินโยเดสฟูลแบ็กทีมชาติอเมริกาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยตนเองนะ โดยบาร์เซโลนายินดีที่จะปล่อยฟูลแบ็กชาวอเมริกันออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่นี้เพื่อที่จะปรับสมดุลทางการเงิน และเอริกเทนฮากนายใหญ่ผีแดงเองก็ต้องการที่จะนำตัวเดสซึ่งเคยทำงานด้วยกันที่อาแจ็คมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่การรายงานจากทาง The Athletic เปิดเผยนะว่าเมอร์โชเนี่ยกระตือรือร้นที่จะให้สโมสรทำงานกับดิเอโก้ดาโลดและก็อารอน วานบิสซาก้าตำแหน่งแบ็คขวากันต่อไป สุดท้ายแล้วเดสก็ได้ย้ายไปเอซีมิลานแบบยืมตัว โดยแชมป์เซเรียอาฤดูกาลที่แล้วมีตัวเลือกซื้อขาดในราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์โดยมิลานสามารถเอาชนะบียาร์เรอัลและก็ดอร์ทมุนด์ในการเซ็นสัญญากับดาวเตะไว้ในปีนี้ โดยการย้ายทีมถูกจัดการอย่างรวดเร็ว หลังอเล็กซานโดเฟอเรนชีได้รับอาการบาดเจ็บหนักสำหรับพื้นที่แบ็คขวาของแมนยูดาโลดนั้นได้ลงตัวจริงทั้ง เจ็ด เกมลีก ขณะที่วานบิสซาก้าเอง ได้เล่นเพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นในช่วงท้ายเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลไป สองต่อหนึ่ง โดยความพยายามของเชนฮากที่จะกลับมาร่วมงานกับทางเดสกันอีกครั้งถูกบล็อกเอาไว้แม้ว่าบอร์ดบริหารผีแดงนั้นจะใช้จ่ายเงินในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างมากมายมหาศาลเพื่อช่วยให้กุนซือชาวดัชพลิกชะตาของสโมสรกลับมาโดยปัจจุบันแมนยูรั้งอันดับ ห้า ในพรีเมียร์ลีกโดยมีทั้งหมด สิบสอง แต้มหลังจากที่เอาชนะ สี่ นัดติดต่อกันหลังแพ้มา สอง เกมแรกในช่วงออกสตาร์ทในช่วงซีซั่นนี้ นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ใครคืออาริอาสรู้จักว่าที่แบ็คขวารายใหม่ของแมนยู โดยกันนี้แม้ว่าตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นั้นจะปิดตัวลงไปแล้วแต่ก็ใช่ว่าทีมลูกหนังจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ไม่ได้นะฮะถึงขนาดนี้แมนยูเองก็ถูกเมาส์ให้แซดกันเลยนะว่ากำลังจะคว้าตัวซานดิเอโกอาริอาสมาเสริมทัพเนื่องจากเขาถูกแอตเลติโกมาดริดลอยแพมาในช่วงซัมเมอร์นี้และก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวฐานะนักเตะฟรีเอเจนต์โดยว่ากันตามจริงแล้วเอริกเชนฮากกุนซือผีแดงใช้เงินจ่ายตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ไปอย่างมากมายมหาศาลโดยเฉพาะยอมทุ่มไม่อั้นนะฮะจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรฉุดอันโตนีปีกทีมชาติบราซิลของสโมสรอาแจ็คให้ย้ายมาร่วมงานด้วยกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ นอกจากแอนโทนีแล้วนักเตะหน้าใหม่ของแมนยูยังประกอบไปด้วยไทเรล มาเลเซียคริสเตียน เอริกเซน ริซันโด มาร์ติเนส และก็กาเซมิโลแต่ไม่วายว่ามีข่าวลือสดๆร้อนๆนะฮะว่าเทนฮากต้องการจะดึงตัวแบ็คขวาทีมชาติโคลัมเบียเข้ามาเพิ่มอีกแม้ว่าเขาจะปฏิเสธการขายอารามบิสก้าออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามทีทั้งนี้เป็นที่เชื่อกันนะว่าเทนฮากยังไม่พอใจตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งเขาพลาดในการคว้าตัวนักเตะหน้าใหม่มาร่วมสังกัดหลังถูกลือกระทางแซจินโยเดชดาวเตะทีมชาติอเมริกาที่สุดท้ายแล้วก็ย้ายออกจากทางบาร์ซ่าไปร่วมทีมเอซีมิลานแบบยืมตัวที่ส่งผลให้แมนยูนั้นกลายมาเป็นข่าวกับทางอาริอาสอยู่ในขณะนี้ แล้วใครกันแน่คือซานดิเอโกอาริอาสเขาเป็นแบ็คขวาวัย สามสิบ ปีเตะทีมชาติโคลัมเบียไปแล้วทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ นัดและก็ย้ายไปหากินในยุโรปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด กับทีมสปอร์ติ้งลิสบอนตามด้วย พี เอส วี ไอโฮเฟนและก็แอตเลติโกมาดริดรวมทั้งถูกทีมตราหมีปล่อยให้เลเวอร์คูเซ่นกับทางกรานาดายืมตัวไปใช้งานในช่วงสองซีซั่นที่ผ่านมามีประสบการณ์ในสมรภูมิฟุตบอลโลกแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่เมืองกาแฟเขาได้ลงสนาม สาม นัดหลังสร้างชื่อกับทาง พี เอส วี โดยดาวเตะที่เกิดในเมืองเมเดรินลงเล่นกับทางทีมดังของลีกเมืองกังหันลมไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด และก็มีผลงานยิงได้ สิบ ประตูบวกกับอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ สาม สมัยในยุคของกุนซือฟิลิปโคคูกระทั่งเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด อาริอาสก็ได้ย้ายไปที่แอตเลติโกมาดริดภายใต้ค่าตัว สิบเอ็ด ล้านปอนด์แต่ไม่อาจจะโชว์ฟอร์มได้ดีในลีกกระทิงดุในครั้งนี้ โดยกันนี้บอกได้เลยว่าเขาคนนี้ได้ลงบู๊ให้กับทางทีมตราหมีไปถึง ห้าสิบเอ็ด นัด ประกอบกับมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน สุดท้ายจึงถูกส่งไปให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นกับทางการันด้ายืมตัวทีมละซีซั่น เนื่องจากไม่อาจจะแย่งตำแหน่งไปจากทางคีรันทิเปียกับทางซิเมเวอร์ซัสโกได้ กระทั่งในช่วงซัมเมอร์ จิเอโก ซิเมโอเน่ นายใหญ่อาร์เจนตินา ตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีม โดยถึงขณะนี้อาริอาสยังไม่ได้มีต้นสังกัดใหม่นะ ต่อมาเกือบได้ย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกแล้วก่อนหน้านี้ โดยเอเวอร์ตันเองสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางอาริอาสเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะฮะ เนื่องจากทางมาเซลบรัน อดีตผู้อำนวยการการกีฬาของชินกุยสันพาร์ค รู้จักดาวเตะละตินดี จากที่เขาเคยนั่งเก้าอี้ตัวเดียวกันกับทีม พี เอส วี ในบ้านเกิด เขาเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยนะ ของกองหลังสมัยใหม่ที่มีความเร็ว และเล่นเกมรุกได้อย่างทรงพลัง มีนักเตะไม่มากมายที่มีคุณสมบัติแบบนี้อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วกลายเป็นปีเตอร์บอสกุนซือทีมห้างขายยาที่ยืมอาริอาสไปจากทางแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันยี่สิบ โดยที่บอกว่าผมรู้จักซานดิเอโกอาริอาสฐานะคู่แข่งที่ฮอลแลนด์ ซึ่งเขาก็ได้เล่นให้กับทางทีมชั้นยอดของที่นั่น และเขาก็เติมเกมรุกได้ดี ที่แอตเลติโกมาดริดนั้นเขาต้องเน้นเกมรับมากกว่า แต่แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่ perfect นะสำหรับเราและจะช่วยเราได้ ต่อมาทำไมแมนยูต้องการเขา เป็นที่มั่นอกมั่นใจกันนะว่าเชนฮากไม่ปราบปลื้มวานบิสก้า ซึ่งเสียตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงกับทางดิเอโกดาโลดอย่างถาวรไปแล้ว ดังจะได้เห็นว่ามีการ rotation ทีมขนาดใหญ่ ลงเล่นในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ซึ่งดาวเตะชาวโปรตุเกสยังถูกเลือกนะฮะ ลงเล่นตามเดิมอยู่นั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นตอนที่ทางเทนฮากเปลี่ยนดาโลดออกและก็ส่งลิซานโดมาร์ติเนสลงมาเล่นแทนในเกมแพ้เรอัลโซซิดัดเขาเลือกโยกวิกเตอร์ ลินเดเลิฟเซนเตอร์ฮาฟสวีดิชให้ย้ายมาสวมบทแบ็คขวาอย่างน่าเซอร์ไพรส์กันอีกด้วยทั้งที่ใส่ชื่อวานบิสก้านั่งอยู่ข้างสนามแท้ๆ ขณะเดียวกันแมนยูก็ปล่อยอีธานแบรนด์ให้ย้ายไปร่วมทีม คิว พี อาร์ แบบยืมตัว โดยเลือกเก็บแบรนดอนดินเรียนที่เล่นเป็นแบ็คขวาได้เช่นเดียวกันเอาไว้กับทีม แต่ก็ไม่ส่งชื่อเขาลงเล่นในเกมยูโรปาลีก เนื่องจากเด็กปั้นไว้สองปีรายนี้มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน และส่งผลให้กับทางทีมจากเมืองผู้ดีจุกลือกับทางอาริอาสนะ แน่นอนว่าพ่อค้าแข้งอเมริกาใต้เคยบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในช่วงย้ายลงไปบู๊กับทางการันดา แต่สุดท้ายเขาเดี้ยงเป็นปลิดทิ้งแล้ว และถูกมองว่าประสบการณ์ของเขาน่าจะเข้าตาเชนฮาก ซึ่งยังเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวาได้ไม่ลุล่วงในครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นสื่อเมืองกระทิงเชื่อได้ว่าอาริอาสพร้อมย้ายไปร่วมทีมแมนยูด้วยนะฮะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่ใช่เรื่องน่าประทับใจอะไรเลย เมื่อมีโอกาสงามมาเปิดกว้างให้กับเขาอีกแล้วประกอบกับมินเบอร์เสริมทัพนะว่าอันที่จริงแล้วผีแดงให้ความสนใจนักเตะรายนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบ กับทางเชอร์แมนโคแมนในช่วงที่พวกเขามองหาตัวแทนของราฟาเอล ดาซินวาฟูลแบ็กเมืองกาแฟ ฉะนั้นแล้วจึงเป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายจะลงเอยกันได้ในท้ายที่สุด ที่แม้ว่าอาริอาสอาจจะไม่ถึงกับถูกมองว่าจะแย่งตำแหน่งไปจากทางดาโลดได้ แต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะทำให้กุนซือสกินเฮดอุ่นใจได้มากขึ้นนะฮะ กับการมีแบ็คขวาตัวสำรองคนใหม่ แทนที่วานบิสก้า ซึ่งน่าจะโดนโละทิ้งในช่วงเดือนมกราคม หลังจากผีแดงปฏิเสธการทาบทามจากทั้งนิวคาสเซิลและก็เวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ และนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ